บอกได้แค่สั้นๆว่า ก็ในสภาพเศรษฐกิจเช่นนี้เนี่ย ก็เกรงว่าจะมีการก่อเหตุ หรือมีการเลาะเลียนแบบ
การต่อให้สื่อสารข้อมูลสิบหนึ่งห้าก็ปิดประตูได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับปกติครับปิดปิดเร็ว
สักสักหน่อยพี่
เอารองเท้าเปลี่ยนรองเท้าให้ใส่ดิเนี่ย เอาเสื้อคลุมใส่ด้วย
เอายกขาขึ้น อ่ากดยกขาขึ้น
บอกได้แค่สั้นๆว่า ก็ในสภาพเศรษฐกิจเช่นนี้เนี่ย ก็เกรงว่าจะมีการก่อเหตุ หรือมีการเลาะเลียนแบบ กับการก่อเหตุเนี่ยซ้ำในในจุดอื่นๆก็ เรียนท่านผู้บัญชาการกับทุกพื้นที่แล้วว่าจะต้องกำชับ ทั้งทุกพื้นที่ในการที่จะหาวางมาตรการป้องกัน นะครับเพื่อไม่ให้เกิดเหตุเช่นนี้อีกแล้วก็ แนวทางในการที่จะสืบสวนจับกุม จะต้องทำอะไรยังไงให้เป็นขั้นตอนในในส่วนอื่นๆนะครับ เช่นอาจจะติดตั้งหรืออาจจะหามาตรการป้องกัน การเข้าร้านที่ไม่ให้มัน ไม่ไม่สะดวก หรือการควบคุมในการเดินทางการใส่ไม่ใช่จะใส่ไอ้โม่งเดินไปได้ทั่วทั่วห้าง ทางนี้ทางท่านผู้จัดการท่านไปดำเนินการแล้วครับ
อีกนิดนึงค่ะท่าน อย่างของเส้นทาง